วดนะครับผมตอนนี้ขดลวดมันก็จะต่ออนุกรมกันแล้วนะครับผม2ตัวนะครับค่าโอห์มที่ได้นะครับผมของขดลวดจะเป็น8โอห์มนะครับผม ตัวจะเอา4โอห์มฝั่งนี้กับ4โอห์มฝั่งนี้มาบวกกันนะครับผมกลายเป็น8นะครับทีนี้การต่อใช้งานนะครับผม เราก็จะ เอาสายลำโพงอีกเส้นหนึ่งนะครับ โดยที่ฝั่งนี้นะครับผมจะต่อเข้ากับตัวลำโพงนะครับส่วนฝั่งนี้นะครับจะเอาไว้ต่อที่ตัว power amp นะครับผมฝั่งนี้นะครับผมเราต่อลบไปแล้วนะครับผมมันจะเหลือขั้วบวกอยู่นะครับผมก็จะแทนเหมือนเดิมนะครับผมสีแดงเป็นบวกสีดำเป็นลบนะครับ ก็จะใส่ สีแดงนะครับผมฝั่งนี้ เสียบไป แล้วก็เส้นสีดำนะครับ จะมาอยู่ฝั่งนี้ นะครับ มันก็จะได้การต่อแบบนี้นะครับผม เดี๋ยวผมเอาอันนี้ขึ้นไปบนหน่อย